สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สี่ห้าหก Channel เลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับ เอ เอ็ม บี Thailand ฮยูฮยูฮยูเหมือนเดิมนะครับผมนะ <laughs> มาพี่น้องก็จะมาเล่นรูมาม่านะครับผมนะทุน หนึ่งพันสามร้อย ไปเรื่อยนะครับผมนะ ทุน หนึ่งพันสามร้อย นะครับจัดกันไปครับผมนะ bet หกสิบไปเรื่อยนะครับเปิด bet หกสิบเอาดอกนี้ก็หวานเจี๊ยบครับผมนะ สวยๆงามๆเนาะครับเนาะ <coughs> ยาวไปครับผม องุ่นสามครับผมองุ่นสามมาเลยเอา ไปครับผมใส่กันตัวไปเลยนะครับเอาเต็มเกียร์ครับผมหวานเจี๊ยบครับผมมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย โบนัสนะครับผมนะกดสองทีวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับกดทีสองทีโบนัสก็ลงนะครับผมนะ มันฟุกกับพี่น้องเอ้ยมา จังหวะนี้อย่าไปคำนวณแรงลมนะครับผมนะเดี๋ยวเรามันเดี๋ยวมันจะจับทิศทางเราได้เอาเต็มเกียร์ครับผม <laughs> ดอกนี้เน้นๆเลยนะครับผมนะเอลสะบัดไปหนึ่งทีเออ <laughs> เอลสะบัดไปหนึ่งทีเนาะครับเนาะเอาใครเดี๋ยวเราใส่กันไปที่กลางสามสี่เหลี่ยมความชื้นสามสิบสองเอาแล้วไงดอกนี้ว่ายังไงเต็มเกียร์อีกครับผม <laughs> เน้นๆครับผม ว่ายังไงเอ้ามันลืมครับผมใส่ตัวครับผมย้ำไปเลยนะครับมันลืมจังสี่นะครับผมนะซ้ำไปอีกหนึ่งทีนะครับ เอาแล้วไงดอกนี้นะครับมาแล้วยังไงอืม จะเต็มเคียงยังไง <laughs> เอาแล้วมา ขอใส่ไปเลยนะครับผมนะมันเป็นสเต็ปของเรานะครับเอาแล้วไงโอ้ยฝาหอยครับพี่น้องเอ้ย โอเคพันเก้าแล้วครับผมพันเก้าแล้วครับผมเน้นๆครับผมเน้นๆครับผม มาเลยครับ จังหวะนี้แล้วเราใส่กันตัวเลยสายสามสี่เหลี่ยมนะครับผมนะโอ้ย โอเคได้ฝาหอยมาครับผม ฝาหอยเอาเต็มเครื่องครับผม <laughs> โอเคสองพันหนึ่งร้อยหกสิบนะครับผมนะ เลิกเลยปะเนี่ย <laughs> ไปกันต่อครับผมเบ็ดร้อยห้าสิบยาวๆไปเลยนะครับผมนะ มันจะสั้นเกินไปนะครับบางทีก็มาไวเกินนะครับ สองพันไอ้สองนาทีนะครับล่อไปซะสองพันกว่าเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินเบ็ดไปเรื่อยๆนะครับผมนะกำลังมาดีนะครับ เราต้องเชื่อในเซนส์ของตัวเองนะครับ มันกำลังมานะครับมันอาจจะมีรอบสวงก็เป็นไปได้นะครับผมนะใครจะไปรู้อนาคตนะครับอืม อนาคตคืออะไรนะครับคือบ่แม่นแนวตุงครับผมมันคือแนวโค้งนะครับผมนะอันนั้นมันคืออนาคตนะครับผมนะส่วน ส่วนอนาตุงนะครับมันบ่มีครับพี่น้องเอ้ยอนาตุงมันบ่มีนะครับ อ้าวงงครับผม <laughs> งงงงงงกันทั้งสนามครับผม คอยเล่นมุกได้นี่ ขนาดตัวข่อยข่อยยังงงเลยนะเอา <laughs> มุกไม่หาพาเครียดครับผม โอเคไปกันต่อครับผมเอากำลังมาดีครับผมนะหอยหอยหอย หอยหอยหนึ่งหอยหนึ่งหอยหนึ่งบ่ไรจอยนะครับ ถ้าหอยหนึ่งแล้วตามด้วยดาบทั้งงาเนี่ยโอ้ยมีสนั่นหวั่นไหวครับผมนะ <coughs> เอากำลังมาดีครับพี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยๆครับผม เราจงเชื่อ ในเซนส์ของตัวเองนะครับผมนะ เซนส์อันใหญ่ๆของเรานะครับผมนะ อืมได้อยู่ครับผมไปเรื่อยๆครับผม ยาวไปยาวไปนะครับจังหวะนี้เนาะ อืม อืมเริ่มแล้วเริ่มแล้ว มันเริ่มแล้วนะครับผมนะตอนนี้เราก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ไปครับผม เผื่อมันจะมีโบนัสรอบที่สองรอบที่สามอาจจะมี super win มาก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะครับมันคือเรื่องอนาคตนะครับผมนะไม่ใช่อนาตุงนะครับผมนะ เอางงงงงง <laughs> เฮ้ย หวานเจี๊ยบครับผมเสียงผมก็เริ่มแบบเป็นเหียบมหาเสน่ห์แล้ววะ <laughs> เหียบมหาเสน่ห์วะเนี่ย <laughs> หลงตัวเองข้างนอก <laughs> อีหลีพี่น้องก็คือตั้งแต่ข่อยทำช่อง YouTube มานะครับผมนะตั้งแต่สมัยพูดนะครับผมนะเสียงผมก็แจ้วแจ้วแจ้วมาตลอดครับผมพอเริ่มทำหลายช่องเข้าไปนะครับผมนะเสียงมันเริ่มแบบจะ แตกออกแตกออกบาทที่ดีเริ่มเหียบลงเหียบลงระบาดที่ดี โอ้ยดอกนี่โถขี่เอาหวานเจี๊ยบครับผม <laughs> ไปกันเรื่อยๆครับผม ตอนนี้มันก็ดูดเราไปเกือบบุดแล้วนะครับผมนะ เอาหรือยิงเฮงหลินเฮงหายนะครับผมนะเขาเรียกว่าปั่นหายปั่นหายนะครับผมนะทุนเขาเนี่ยหาย <laughs> โมเมนต์ว่าเขาปั่นเตียกเอาเตียกเอาได้เดี๋ยวนี้ มันเริ่มดูดเอาดูดเอานะครับก็ ถ้าแตกอย่างนั้นก็หนีเลยนะครับผมนะไม่ต้องมาเล่นตัวเหมือนผมนะครับ แต่ผมมันยังเชื่อในเซนส์ตัวเองนะครับ ยังเชื่อมั่นในตัวเองนะครับว่ามันต้องแตกแท้แน่นอนนะครับมันต้องมีรอบที่สองบ้างร้อยห้าสิบแน่นอนนะครับ ผมว่ามันต้องแตกเป็นหมื่นนะครับผมบอกเลยนะครับมีแตกหมื่นนะครับผมนะ ก็เอื้อครับก็เอื้อครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเนาะเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับผม สำหรับกิจกรรมเดี๋ยว สักพักก่อนเด้อก็ขอจัดเรื่อยๆนะครับผมจัดเรื่อยๆครับผมแต่ว่าก็ขอเว้นระยะก่อนนะครับถ้าจัดทุกวันผมก็ไม่มีเวลานะครับผมก็ต้องทำคลิปทำอะไรลง YouTube นะครับผมนะผมก็ต้องขอเวลาตัวนี้นะครับ อันไห้นะผมไห้ได้อยู่แล้วนะครับแต่ก็ใจเย็นๆนะครับผมนะ <coughs> ผู้ใดบ่ได้ก็บ่ต้องไปเสียใจมื้อนี้บ่แม่นวันของเฮานะครับผม เออก็ยังที่ข่อยบอกแหละครับก็คือจังเลสสล็อตแหละครับพี่น้องเอ้ย ก็คนใดเขาก็แจ็คพอตเตียกไปนะครับผมนะคนไหนบ่ได้ก็โดนนะครับผม <laughs> คือกันนะครับผมนะ ก็คอมเมนต์หลายขนาดนั้นนะครับผมเมื่อวานนี่คอมเมนต์ล่อไปสักพันเจ็ดนะครับผมนะล่อไปสักพันเจ็ดนะครับผมนะก็เอาแค่สิบคนนะครับก็คิดดูแล้วกันนะครับผมนะ เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรนะครับผมพูดได้ <laughs> รักกันเนี่ยเมฆกี่หลีวะไปครับผมเรื่อยๆครับผม อ้าวได้อยู่ครับผม เล่นไปเล่นมานะครับตอนนี้ก็เข้าดากเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ดูดเราไปเรื่อยๆนะครับผมนะทุนเราก็เริ่มหายไปเรื่อยๆนะครับเอา ยิ่งเล่นก็ยิ่งหายนะครับผม <laughs> โอ้ยอีหยังวะ <coughs> ผู้ใดที่เล่นอยู่แล้วไอ้เกมเดียวนะครับว่ามันเกลือคือเกลือนะครับก็ลองเปลี่ยนแนวเล่นเบิ้งนะครับ มันอาจจะใช่ทางของคุณก็เป็นไปได้นะครับผมนะ ลองเปลี่ยนดูนะครับเออบ่แม่นว่าเกลือคือเกลือเสียเสียเสียก็ไปเล่นอยู่แต่แนวเดียวนะครับผมนะหาเล่นแนวใหม่นะครับผม เออลองอย่างใหม่ๆนะครับผมก็ลองให้ดูอยู่นะครับผมนะเกม ที่คนไม่ค่อยเล่นอย่างเงี้ยครับผมนะเข้าไปแล้วมันเป็นยังไงนะครับผมนะลิงโกกดักด้านก็เป็นล่อมาซะสองหมื่นห้านะครับผมนะลิงโกกดักด้านแปลงร่างครับผมเป็นสีทองนะครับก็บ่เหลียครับผม <laughs> ผู้ใดว่าท่านได้ไปเบิ่งกับวีสองนะนั่นแหละครับผม มันฟุกพี่น้องเอ้ยมันฟุกนะครับผมนะแล้วแต่ดวงนะครับไปครับผม จะเบิดดากแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็ อย่างที่ผมบอกนะครับผมว่าแตกแล้วก็ให้เฝ้าหนีนะครับ ก็ก็จะเป็นก็อย่างผมตอนนี้นะครับผมนะเล่นไปเล่นมานะครับจาก สามพัน นะครับเอาเติมเครื่องครับผม ยังบ่ตายนะครับผมนะยังบ่ตายครับผม ยังตายยากอยู่นะครับผมเอา เดี๋ยวเราอัดเบ็ดขึ้นไปต่อเลยนะครับไปครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบไปเลยนะครับอ่าถ้ามาก็มาให้สุดไปเลยนะครับ เอา คอยเล่นฮอด สามพัน ข่อยก็เลิกเด้อพี่น้องเด้อดาบทั้งงาครับผมดาบทั้งงามามีเลิกเลยครับผมดาบทั้งงาโอ้ยตกผิดช่องครับผม ก็ตกช่องสองนี่มีเลิกครับผมผมบอกเลยนะครับผมนะบิดร้อยห้าสิบด้วยนะครับ เอาแล้วไงมาก็มาให้สุดดิเพื่อน โอ้มันก็ดูดเราสุดๆเหมือนกันนะครับ เอา เจ็ดสิบห้าอีกแล้ว เอาพี่น้องยังบ่ตายครับผมยังอยู่นะครับผมนะยังอยู่นะครับลุ้นคอมโบที่สองครับผม ไม่มานะครับผมนะ ไปครับผม สู่ตายครับผมสามสิบสุดท้ายนะครับผมนะ หลังๆมาเป็นของเขาเปิด เปิดฉากมาตั้มตั้มตั้มนะครับผมนะเขาเรียกว่ามวยใหม่นะครับเอา โอเคยังบ่ตายครับพี่น้องก็ยังเหลืออยู่สามสิบนะครับผมนะคอมโบที่สามมาอุ้ยคอมโบที่สามมาครับผมอ่ะ free spin มาช่วยหน่อยนะครับผมนะ free spin มาช่วยหน่อยนะครับ ไม่มานะครับผมนะ อะไรครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราใส่กันต่อเลยนะครับสี่สิบห้าไปเลยเนาะ วัดใจครับผม ดอกนี้ว่ายังไง เรียบร้อยครับพี่น้อง หนาสิเลือกซะ นี่แหละครับที่ทำไมทำ ทำไมคลิปผมถึงสั้นนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะเปิดมาก็แตกเลยนะครับก็เล่นไปเล่นมานะครับโดนดูดกลับคืนเบิดนะครับ โอเคเหลือเหลือไว้เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเรามาแก้ เอ็ม บี ไทยใหม่เนาะไปไปไปแยกย้ายครับผม